คนขายออนไลน์ส่วนมากไม่สำเร็จเพราะไม่รู้ ห้า เคล็ดลับนี้ เคล็ดลับที่หนึ่ง คุณไม่รู้ว่าคุณจะโฟกัสขายในเรื่องอะไร คนนั้นพูดดีคุณก็ขาย คนนี้พูดว่าสิ่งนี้ดีคุณก็ขาย เอาที่คุณรัก เอาที่คุณถนัด เอาที่คุณใช้อยู่นั่นแหละออกมาขาย ข้อที่สอง คุณไม่รู้จะพูดอะไรในการทำคลิปในการทำไลฟ์ อย่ารอ perfect ค่ะทุกคนค่ะ คำว่า perfect ไม่มีอยู่จริง เอาสิ่งที่คุณใช้ออกมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ดีในการใช้สินค้าและผลิตภัณฑ์นั้นอยู่ วันนี้เริ่มขึ้นดีวันละนิดวันหน้ามันก็ย่อมดีขึ้นเช่นเดียวกัน ข้อที่สาม คุณมัวแต่คิดว่าใครจะซื้อฉัน วันแรกที่บอสออนเข้ามาสู่ออนไลน์ไลฟ์สดนะ มีแต่คนไม่รู้จักทั้งนั้นเลยที่มาซื้อบอสออน เขาเห็นการเปลี่ยนแปลง เขาเห็นการที่เราออกมาทุกวัน เขาเกิดความเชื่อมั่นเชื่อมือเขาเลยเชื่อถือและซื้อเรานั่นเอง ข้อที่ห้าความต่ำต้อยน้อยนิด ทำหนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนก็ถอดใจซะงั้นในการขายไม่ได้ คุณเอ๋ย คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาทำเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี เขาต้องใช้ความอดทน เขาต้องใช้ความพยายาม ในการที่จะมุ่งมั่นฝ่าฟัน และให้มันประสบความสำเร็จให้ได้ อดทนอีกนิดแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายเลย ความสม่ำเสมอแบบมีวินัยขายได้อย่างไร ทำไมจึงขายได้ ขายไม่ได้เพราะอะไร ทำไมจึงขายไม่ได้ คิดปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งไหนที่ขายดีโอเค มันขายดีเพราะอะไร ทำซ้ำและทำให้มันดีกว่าเดิม อันที่ขายไม่ได้ ขายไม่ผ่าน ก็ย่อมไม่กลับไปเส้นทางที่มันไม่เกิดผลลัพธ์นั้น แต่จะมาเอาเป็นบทเรียนว่านั่นคือสิ่งที่มันไม่ผ่านในขบวนการการขาย เท่านี้ ห้า ข้อหากคุณทำได้นะ บอสออนเชื่อว่าคุณก็เป็นหนึ่งคนที่สามารถประสบความสำเร็จคว้าเงินล้านได้บนออนไลน์เช่นเดียวกัน หากใครอยากจะเรียนรู้ TikTok หรือ TikTok Shop อย่างถูกวิธีก็อย่าลืมกดติดตาม เม้นไลค์แชร์และบันทึกคลิปวิดีโอของบอสออนไว้นะ เดี๋ยวคุณจะหาบอสออนไม่เจอ